วันนี้ผมมีหูฟังดีๆจาก Mercular มาให้นะครับ โดยคุณสามารถสั่งซื้อได้โดยที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ หูฟังอันนี้เป็น headset รุ่น SteelSeries Arctis 9 Wireless ครับ อันนี้ผมบอกเลยว่าดีมากๆสำหรับเกมเมอร์นะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยมันจะมีสายล็อกหัวที่สามารถปรับให้มันเข้ากับหัวของเราได้ครับ แถมถอดไปซักได้ด้วยนะ หมดปัญหาเรื่องกลิ่นครับ เสียงก็คมชัดมากเป็นระบบสเตอริโอ 7.1 ยิงปืนปัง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 แน่นสะใจเลย และที่สำคัญเนี่ยรุ่นนี้เป็นแบบไร้สายด้วยนะครับ จะไม่มีสายมากวนใจคุณเลย แถมการชาร์จครั้งหนึ่งเนี่ยสามารถใช้งานได้ถึง 20 ชั่วโมงเลยนะ ไมโครโฟนก็มีติดหูฟังมาให้นะครับ สามารถดึงออกมาได้ ถ้าไม่อยากใช้ไม่อยากพูดนะใครคุณดันไมค์เสียบกลับได้ด้วยฮะ และระหว่างที่คุณเล่นเกมเนี่ย คนที่เล่นหูฟัง headset จะไปเจอปัญหานี้แน่ๆ ก็คือคุณไม่ได้ยินเสียงตัวเอง ไมโครโฟนตัวนี้ทำให้คุณได้ยินเสียงตัวเองด้วยนะครับทำให้คุณไม่เจ็บคอเวลาเล่นเกมครับ แถมตัวหูฟังเองก็จะมีตัว driver ของตัว SteelSeries ให้คุณไปปรับใช้ได้ด้วยนะครับ มันสามารถปรับเสียงแยกกันได้หลากหลายประเภทเลย ยังไงลองไปใช้งานตัวแอปพลิเคชัน SteelSeries ดูนะครับ และที่สำคัญครับ คุณสามารถซื้อหูฟังนี้ได้ที่ Mercular นะครับช็อปสินค้าแท้ออนไลน์ ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ส่งฟรีทั่วไทย ซึ่งราคาตอน flash sale เนี่ยมีลดถึง 4,000 กว่าบาทถูกมากๆนะครับ ยังไงลิงก์ที่ description เลยนะครับ ลิงก์ที่ description นะ ลิงก์ที่ description วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง action ต่อเนื่องกับโจมตีต่อเนื่องนะครับ จะเป็นรายวิชา Honkai Star Rail 101 EP 1 ครับ นี่เป็นคำถามที่คนถามบ่อย จริงๆ หลายคนรู้กันแล้วนะ แต่ว่าหลายๆคนก็ยังไม่รู้ก็ทำแยกออกมาให้ อันนี้เนี่ยจะเป็น playlist แยกนะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวอนาคตจะมีเรื่องนี้โผล่มาด้วย เช่น break effect คืออะไร อัตราการสร้างสถานะคืออะไร damage ต่อเนื่องเนี่ยคุณจะไปรู้ได้ยังไงว่ามันทำ damage อะไรยังไงบ้าง ซึ่งมันจะไปเกี่ยวกับ break effect คิดว่าน่าจะเป็น EP 3 นะ EP 2 น่าจะเป็นอัตราการสร้างสถานะก่อนดังนั้น วันนี้แค่ EP 1 เอา action ต่อเนื่อง หรือโจมตีต่อเนื่องไปก่อนแล้วกันนะครับ โอเค อย่างแรกก็คือ action ต่อเนื่องมันคืออะไรครับ จริงๆ ถ้าในภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะใช้คำว่า act consecutively นะครับ จริงๆ อันเนี้ยมันมีคอลเลคชันอื่นๆด้วยนะ มันไม่ได้มีปกติ เดี๋ยวเราก็ค่อยเข้าใจกันก่อนทีละอย่างครับ อย่างแรกเลยคุณต้องเข้าใจก่อนว่าเมื่อเราได้เล่นในเกมนี้นะครับ เมื่อถึง turn ของเราเกมเขาเรียกว่า action ครับ ไม่ได้หมายถึงเกม action นะ ตัวเกมเรียกว่า action ครับ นั่นหมายความว่ามันคือการได้ turn มันคือการจบ turn แต่การที่เราเข้าไปได้เล่นเนี่ยเราเรียกว่า action ฉะนั้นคุณจะได้เห็นพวกเท็กซ์ที่เขียนว่าเร่ง action เป้าหมายกี่เปอร์เซ็นต์ blah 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 เร่ง action 100% blah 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 ประมาณนั้นครับ และทีนี้ไอ action เนี่ยคุณจะสามารถมองได้ยังไง มองได้ตรงไหน ง่ายมากครับ คุณมองที่ฝั่งซ้ายมือของจอคุณมันจะมีลำดับของตัวละครอยู่ครับ เมื่อถึงเวลาคุณ action ไปเนี่ยมันก็จะมีให้เห็นว่าตัวอะไร action ต่อเป็นเท่าไหร่เท่าไหร่ ซึ่งมันจะมีเรื่องของค่า active point ที่มันจะให้คุณเห็นอีกนะครับ ว่าใครจะเป็นคน action ต่อนะ อีกกี่ step จะถึงก้าวของคนคนนั้นๆแล้วได้ action ต่อไปนะเป็นไงงงเลยไม่ต้องงงครับเอาไปง่ายง่ายๆ คือคุณดูทางฝั่งซ้ายมือจอครับ ส่วนถ้าเกิดว่าคุณสนใจว่าเอ้ยพี่แล้วไอ้ตัวเลขที่มันขึ้นเนี่ยมันทำยังไงเนี่ยคุณดูในคลิปตอนนี้เลยครับผมเปิดให้ดูแล้วว่ามันมีการสลับยังไงเข้าไปกด setting ยังไง เพื่อให้มันสามารถขึ้นเห็นตัวเลขนะครับตอนนี้พวกคุณก็เข้าใจแล้วว่าเวลาเราได้ turn เนี่ยแล้วเราทำการใช้งานเขาเรียกว่า action เนาะแล้วก็ มันมองที่ลำดับ action ตรงไหน แล้วแบบพิเศษมันคืออะไร ก่อนที่คุณจะคุยเรื่องแบบพิเศษเนี่ยต้องบอกก่อนว่าแบบธรรมดามีให้เห็นอยู่หลายๆตัวนะครับแต่แบบพิเศษเนี่ยณปัจจุบันยังมีไม่เยอะเอาเรายกตัวอย่างแบบธรรมดาก่อนละกันครับยกตัวอย่างเช่นพี่ Dan heng ที่มีอีโดลอน 4 ใช้ถ้าไม่ตายแล้วฆ่าศัตรูตาย อันนี้จะเป็นการดึง action 100%ฉะนั้นมันคือแบบธรรมดาครับมันก็คือ action ต่อเนื่องแหละแต่มันเป็นแบบธรรมดา เช่น น้องซูฉางใช้ท่าไม่ตาย แล้วก็จะดึง action ตัวเองขึ้นมา 100% อันนี้ครับก็เป็นแบบธรรมดาครับส่วนแบบพิเศษเนี่ยก็คือเวลาเซเล่ฆ่าศัตรูตายแล้วได้ turn พิเศษมา อันนี้เรียกว่าแบบพิเศษครับอ้าวพี่แล้วมันต่างกันยังไงอะอ๋อง่ายมากเลยครับผมไม่ต้องสนใจเลยมากกว่านี้รู้แค่นี้พอใช้ buff กับไม่ใช้ buff ครับใช้ buff กับไม่ใช้ buff คืออีอย่างพี่งงกว่าเดิมอีกเสีย turn buff หรือไม่เสีย turn buff นั่นเองครับยกตัวอย่างง่ายๆเช่น ถ้าเกิดว่าคุณใช้พวกตัวละครเซเล่ฆ่าศัตรูตายคุณจะเห็นว่าต่อให้คุณมี buff ของถิงหวินอยู่คุณมี buff ของโบเนียอยู่ buff ก็ยังอยู่ครบครับมันง่ายๆแค่นี้เลย แต่ว่ากลับกันถ้าเป็นพวกสู้ฉางหรือว่าเป็นพวก Dan heng เนี่ยไอ้พวกเนี้ยจะใช้ buff ทิ้งไปหมดเลยพอได้เล่น action 100%ก็กิน buff ไปเลยเช่นเดียวกันครับฉะนั้นไอ้พวกตัวละครอย่างสู้ฉางสมมติคุณเอาถิงหวินใส่ไปอย่างเงี้ยครับมันจะกิน turn ของ buff ของถิงหวินค่อนข้างเยอะกว่าใส่ตัวละครอย่างเซเล่ที่ฆ่ามอนตายแล้วก็ chain turn ไปตีต่อเยอะมากๆเลยครับฉะนั้นนี่เลยครับคือความแตกต่างระหว่างแบบธรรมดากับแบบพิเศษคือเสีย turn กับไม่เสีย turn ครับส่วนอันไหนคือ keyword แบบธรรมดาเดี๋ยวบอกให้ได้เลยอันนี้นะครับเขาจะเขียนว่าเร่ง action ครับเมื่อไหร่ก็ตามมีเขียนว่าเร่ง action เนี่ยคือเสีย turn ตามปกตินั่นเองครับเรายังไม่คุยเรื่อง cycle นะเดี๋ยวงงเอาเป็นว่าเสีย turn ที่มันเป็น buff ตามปกติเรื่อง cycle ยังไม่คุยนะและอย่างสุดท้ายที่อยากจะบอกเกี่ยวกับเรื่องของ action ต่อเนื่องก็คือ ulti ถือเป็น action ต่อเนื่องครับเอ้าหมายความว่ายังไงครับพี่หมายความว่าเวลาคุณกด ulti แล้วคุณได้ buff ใน Simulate Universe ประเภทที่เขียนว่าเมื่อตัวละครตัวนั้น action ต่อเนื่องจะได้ Attack 40%ครับ ulti ได้ครับดูในคลิปเลยครับฉะนั้นคุณควรจะกด ulti ก่อนแล้วค่อยใช้งานตัวละครนะครับถ้าเกิดว่าคุณมีอันนี้แล้วเพื่อที่ตัวละครคุณจะได้ buff action ต่อเนื่องด้วยนะฮะครับอย่าลืมนะครับ ulti นับเป็น action ต่อเนื่องด้วยนะครับถ้าเจอ buff นี้ใน Simulate อย่าลืมกดเพราะ ulti คุณได้นะครับโอเคพอแล้วกับ action ต่อเนื่องเดี๋ยวไหลเรามาคุยกันที่โจมตีต่อเนื่องต่ออันนี้ง่ายครับไม่ยากครับว่าโจมตีต่อเนื่องมันมีอะไรยังไงบ้างอย่างที่คุณต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับโจมตีต่อเนื่องก็คือ เมื่อคุณทำตามเงื่อนไขของเขาจนครบมันจะมีการโจมตีแบบอัตโนมัติเขาเลยลั่นมาเองครับง่ายๆแค่นั้นเลยครับแล้วเราจะสามารถดูได้ยังไงบ้างล่ะว่าเฮ้ยมันดูที่ไหนอะครับพี่ว่าตัวไหนตัวนั้นมีไหมให้คุณกดไปที่ talent ของตัวละครครับแล้วคุณจะเห็นเองครับดูที่ trait ก่อนแล้วก็ดูที่ talent ส่วนใหญ่แล้วมันจะอยู่ที่ตัว talent ก็คือพรสวรรค์นั่นแหละครับมันจะมีเขียนไว้เลยว่าเป็นโจมตีต่อเนื่องครับยกตัวอย่างเงื่อนไขให้สัก 2 ประเภทละกันนะครับ ประเภทที่ 1 คือเราโดนศัตรูโจมตี แล้วเราจะทำการ counter attack เขา อันนี้นับเป็นโจมตีต่อเนื่องครับ ประเภทที่ 2 คือยกตัวอย่างอย่างฮิเมโกะก็ได้ครับ เมื่อถึงเวลา มีการเคลียร์ toughness หรือเบรกศัตรูจนถึง 3 ตัวแล้ว มันจะสะสมมานะครับตัวละ stack จะมีการโจมตีต่อเนื่องออกมาครับหรือไอ้ประเภทที่มันมีติดมาเป็น stand เลยอย่างพี่จิงเหวียนก็ได้ครับอันเนี้ยก็คือติดมาเป็น stand เลย stand พี่แกนะเป็นโจมตีต่อเนื่องครับก็จะเห็นว่าทุกอันที่พูดมาออกอัตโนมัติหมดเลยเมื่อครบตามเงื่อนไขนะครับส่วนเรื่องว่ามันจะมีตัวอะไรบ้างผมรู้ว่าณปัจจุบันพวกคุณคงจะปวดหัวกันแน่ๆขี้เกียจไล่ดูเพราะว่าคุณมาดูคลิปสั้นๆเพราะคุณขี้เกียจไล่ดูใช่ไหมล่ะผมดูอ่ะเอานี่ไปนี่คือบอกว่าณปัจจุบัน patch 1.0 1.0 จริงๆ 1.1 มันก็ยังมีตัวเท่าเดิมแหละมีตัวอะไรบ้างที่สามารถโจมตีต่อเนื่องได้และโจมตีต่อเนื่องจากอะไรดูเลยครับผมรวบรวมไว้ให้คุณหมดแล้วจะได้ไม่ปวดหัวทีนี้แถมหน่อยนะครับไอเรื่องของการโจมตีต่อเนื่องเนี่ยมันจะมี buff ใน Simulate Universe เนาะที่ทำให้ท่าไม้ตายของคุณนะเป็นการโจมตีต่อเนื่องด้วยนะครับอันนี้สำคัญมากนะใครเจอต้องกดแล้วก็มันเอาไปไฮบริดกับบิวที่คุณเล่นพวก path อื่นๆเช่นพวกล่าสังหารเช่นพวกอื่นๆน่ะทำลายล้างอะไรก็ตามแต่ถ้าคุณหา buff ดีๆไม่ได้เลยการเลือก buff เนี้ยตอบโจทย์นะเพราะพวก buff โจมตีต่อเนื่องเนี่ยมันจะแรงกว่า buff โจมตีปกติเยอะมากๆเลยครับฉะนั้นถ้าเจอแล้วมันรีหา buff ดีๆไม่ได้ใช้ได้นะครับอันนี้ผมแถมให้ครับโอเคก็จบเรียบร้อยสำหรับ101 EP 1 ที่เป็นแค่เฉพาะแอคชั่นต่อเนื่องแล้วก็โจมตีต่อเนื่องนะครับผมกลัวว่าเดี๋ยวผมพูดอะไรเยอะๆหลายๆหัวข้อไปแล้วจะงงงวยตัวตลบนะครับยังไงถ้าชอบซีรีส์นี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายต่อไปอัตราสร้างสถานะนะ